หลังที่แปดครับพี่น้องครับไม่ได้ถ่ายตอน ขึ้นตีครับในหลังที่แปดหลังกำลังน่ารักเลยครับก้อนน้ำหวาน ตรงๆอย่างนี้เลยครับกลมก็ปุ๊กลุกเลยครับหลังที่แปดครับวันนี้ครับวันนี้หมานหมานครับหมานจริงๆครับออกมาเช้านี้ครับ ไปเดี๋ยวไปเดินหน้ากันต่อครับ หาวนกลับบ้านไปเรื่อยๆครับไปครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ทุกท่านครับ นานๆได้ออกคลิปครับวันนี้มาจอดรถตรงนี้ เดินเข้าไปในพุ่มไม้นู่นครับเจอมิ้มหนึ่งรังครับอยู่พุ่มไม้นู่นเลยครับต้องกลับออกมาเอามีดครับมันเป็นต้นหนามต้นมะกรูดครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ไม่รู้น้ำหวานจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นด้วยกันครับ เพื่อนๆแฟนๆชาว เอฟ ซี ทุกท่านลืมกันหมดหรือยังไม่รู้ อยู่ข้างบนนู่นเลยครับเดี๋ยว สักครู่ครับเดี๋ยวผมหาขี้หญ้าทำครบสักหน่อยครับ กว่าจะขึ้นเอาถึงครับ โอ้ต้องฟันหนามก่อนหนามเพียบเลย แล้วต้องค่อยๆครับหนาม มะกรูดทั้งนั้นเลย อาจจะไม่เห็นเด้อพี่น้องเด้อมันบัง เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับน้ำหวานพอได้อยู่เดี๋ยวลงไปเจอข้างล่างดีกว่าครับไปครับ เล่นอยู่อย่างเงี้ยเลยครับ <laughs> เนี่ยครับไม่รู้อะไรเป็นอะไรอุ้ยอีลุงตุงนางไม่หมดนี่ก็พอนี้ หนีบก็ไม่ค่อยอยากจะขาดเลยครับเนี่ย โอ้ยตายตายตาย เนี่ยครับ เขี่ยตัวออกก่อนเลย โอ้น้ำหวานใช้ได้อยู่ครับเนี่ยครับ อืมน้ำหวานดีอยู่ ไปเดี๋ยวออกไปรถกันดีกว่า <laughs> ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยทีนี้ นานๆได้ออกหาครับท่านพี่น้องครับ พอได้อยู่ครับเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆดีกว่าครับไปครับ ย้ายมาอีกที่หนึ่งครับ มาเจอจุดนี้สองรังเลยครับอยู่ตรงนี้รังนึงแล้วอยู่นู้นรังนึงครับ อยู่ริมสระเก่าครับมาจอดรถตรงนี้ เดี๋ยวจะไปทางนู้นนะครับไปหาเรื่อยๆตามบ่อลูกรังตามอะไรไปนู่นนะครับเดี๋ยวสโลว์สองรังนี้ก่อนครับ แฮ่ฟุกครับดวงดีครับวันนี้หมานครับ นานๆได้ออก ไม่เคยได้หมานขนาดนี้สักทีครับมาครั้งนี้โอ้โหมันหมานเลยครับ เก็บทำทางไปก่อนถ้าเป็นอันนี้เป็นหนาม หนามต้นอะไรไม่รู้เนี่ยครับ อยู่ฝั่งนู้นครับหนึ่งรังครับตรงพุ่มไม้นู่นครับ แล้วก็อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยหลังนึง โอ้ย เข้าท่าอยู่เข้าท่าวันนี้มันหมาน เนี่ยครับตรงปลายมือชี้เลยครับหนึ่งรังครับ เฮ้ยเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวสโลว์กันครับ ตั้งกล่องเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับเนี่ยครับดำๆเนี่ยเลยครับ เดี๋ยวต้องเป่าควันใส่ก่อนครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป่าเราซะก่อน <laughs> ไม่ได้แล้วครับ สายๆเลยครับผึ้งมิ้มอาจจะดุหน่อยนึงครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นน้ำหวานกันครับ ไฟลุกขโมงต้องระวังฟืนไฟครับเดี๋ยว ไฟจะไหม้ป่าเขาให้ โอ้ น้ำหวานดูเหมือนจะเข้าท่าครับ อาจจะบังสักหน่อยครับเดี๋ยวจะขีดกิ่งไม้ก่อนครับ ไปน้ำหวานโอ้ไฟลุกไฟลุกเดี๋ยวเดี๋ยวดับขอดับไฟ ดูเหมือนจะเข้าท่าอยู่ครับท่านผู้ชมครับ น้ำหวานพอได้อยู่ครับไม่ไม่รู้เห็นชัดเจนหรือเปล่าครับเนี่ยครับ เจียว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 เจออย่างนี้ทุกครั้งเนี่ยฟุกสบายเลยครับฟุก มันหมานเด้อครับวันนี้ นานๆไม่ได้หมานนานแล้วครับ ไม่ได้หมานมานานแล้วไม่รู้จะหมานอีกหรือเปล่า อยู่ก็อยู่ที่แปลกๆอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะครับมีไหมครับ โดยมากจะอยู่ในที่แบบแบบเรา ไม่คิดไม่คาดฝันว่าจะมีครับ โอ้ควันเดี๋ยวเดี๋ยว ควันออกก่อน มาหลบมาซุ่มอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่มีการบินใส่ครับ โอ้โหติดอะไรหนอเดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยๆเอาออกครับ สุดจัดประหลัดบอก เดี๋ยว สักครู่ครับเดี๋ยวขึ้นข้างบนกันดีกว่า ไปเดี๋ยวขึ้นข้างบนกันครับ เดี๋ยวเขย่าให้ดูตรงนี้ดีกว่า เนี่ยครับแม่แจ่มๆเลยครับรังนี้ น้ำหวานสุดอลังการงานสร้างครับ เนี่ยครับ ไปเดี๋ยวไปดูรังนู้นกันอีกทีครับไปครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูรังที่สามกันครับ เมื่อกี้ตีตรงนี้ครับหนึ่งรังครับอยู่พุ่มนู้นรังใหญ่อยู่ครับ ถ้าน้ำหวานที่สวยก็น่าจะไซส์โลครับ ไม่ไซส์โลก็เกือบๆครับประมาณสักครึ่งโลกว่าๆเจ็ดแปดขีดอะไรประมาณนี้ครับ ชอบซุ่มอยู่ประมาณอย่างเงี้ยครับ โอ้นึกว่าลืมกรรไกร อยู่พุ่มนี้ครับข้างหน้านะครับอยู่ติดทางเลย ทางลอยเขาเดินไปไล่ไปนา แม่น่าจะมีเยอะๆนะ น่าจะมีอีกนะแถวนี้ เนี่ยครับ อยู่กระติดดินเลยครับ <laughs> โอ้ เนี่ยครับน่าจะไซโลครับน้ำหวานเบลเลอร์เลยครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำหวานครับว่าน้ำหวานรังนี้จะเป็นยังไงบ้าง เผาควันใส่เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวไฟจะไหม้ป่าเขาซะ แตกโซ่ๆแล้วล่ะครับเนี่ยครับเห็นหรือเปล่าไม่รู้เนาะพี่น้องครับตรงนี้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้น้ำหวานพอได้ครับรังนี้โอ้ยน้ำหวานสวยเลยครับแจ่มแจ่มแจ่ม เนี่ยครับนี่เลยครับเนี่ย โอ้น้ำหวานแจ่มเลยครับ โอ้โหแจ่มแจ่มหวานหวานเด้อวันนี้ ไม่ได้หมานว่าหลายวันแล้ว หาตรงไหนก็ไม่ค่อยเจอ เจอแต่ก็ไม่มีน้ำหวาน คนรอก็รอครับคนต่างจังหวัดสั่ง โอ้ยรอเป็นเดือนแล้วยังไม่มีนะส่งให้เลย ขวานมาทางนี้เดี๋ยว จะยากสักหน่อยนะครับต้องค่อยๆครับเดี๋ยวจะเสียของ ต้องพยายามถนอมสักหน่อยนึงมันหายากครับ เนี่ยครับดูก้อนน้ำหวาน โอ้อยู่ยังไงเนี่ย จะเอายากสักหน่อย อยู่กิ่งยังไงซะแล้วเนี่ย แต่จะยากสักหน่อย เออโอ้โห กิ่งไหนเนาะติดอะไรอีกไหมเนี่ย อืม เดี๋ยวสักครู่ครับ อุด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  โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ต้องถนอมครับ เดี๋ยวจะเสียของ ของยิ่งหายากครับไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยครับช่วงนี้แถวบ้านผมหายากมาก นี่ผมมาเขตอีกอำเภอนึงครับ โอ้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยว โอ้ใหญ่ครับเนี่ย โอ้น้ำหวานไซโลเลยครับเนี่ย เขี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะออกเดี๋ยวสักครู่ครับ โอ้ นี่เลยครับ โอ้น้ำหวานนี่เกือบ ดูเกือบเท่าแขนผมนะครับ เนี่ยครับ ใหญ่มาก โอ้ เดี๋ยวเคาะทางนี้ออกอีกก่อน แจ๋วแจ๋วครับแจ๋วแจ๋วอย่างนี้ อขอให้ได้อย่างนี้ทุกหลังทุกหลังเด้อครับวันนี้ ไปครับเดี๋ยวไปรถกันครับ อ้าวมาถึงรถแล้วครับ เนี่ยหลังนึงครับหลังนั้นผมได้ที่หลังเมื่อกี้ผมวางไว้ตรงนี้ก่อนครับแล้วเมื่อกี้หลังนี้ครับ ได้สองหลังครับวันนี้ แจ่มๆเลยครับ ดูครับก้อนน้ำหวาน สวยๆเลยครับเนี่ยครับ สุดติ่งกระดิ่งแมว สวยๆเลยครับเนี่ยครับ โอ้ยได้อย่างนี้ทุกหลังเด้อครับ ไปไปเดี๋ยวไปหากันที่ใหม่เรื่อยๆดีกว่าครับ ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นที่ใหม่กันเรื่อยๆดีกว่า ได้สองลังแล้ววันนี้แจ่มๆเลยครับเนี่ยครับ แจ๋วเลยครับเนี่ย ไปครับ มามาเจอรังที่สี่อยู่ตรงนี้อีกรังนึงครับรังเล็กๆครับ เนี่ยครับอยู่ใต้พุ่มไม้นี่เลย เฮ้น้ำหวานจะเป็นยังไงครับอยู่เขตเดียวกันติดๆกันเมื่อกี้ผมได้จากแถวๆทั้งนี้ครับมา มันเป็นแหล่งน้ำครับมิ้มถึงได้ชุกชุมเขตนี้แหล่งน้ำนี่ครับเป็นสระน้ำ ช่วงแรงๆนี้จะอยู่ใกล้อาศัยอยู่ใกล้ๆน้ำนะครับ เดี๋ยวสโลว์กันครับ สักครู่ครับ จุดคบเป่ากัน ไม่เป่าเดี๋ยวมันจะเป่าเราก่อนนะที่ครับ ช่วงอากาศร้อนๆอย่างนี้จะคึกเขิมมากครับผึ้งมิ้ม ว้ายควันเข้าตา เดี๋ยวจัดการครับเดี๋ยวออก ดูข้างนอกครับ จะยากๆสักหน่อย อูลังอูตังเดี๋ยวสักครู่นะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ หลังกำลังอยู่กำลังกิน กำลังน่ารักเลยครับ <laughs> น้ำหวานก็พอได้เลยครับเนี่ยครับ ไม่ขี้ร้ายขี้เหร่ไม่เพสามลังเมื่อกี้นะครับ ไอ้มันหมานครับลังที่สี่แล้วครับ ลังที่สี่ถึงจะเล็กแต่ก็จ้าบครับเนี่ยครับ ไม่ธรรมดาครับ ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆดีกว่าครับ ไปครับ วันนี้หมานจัดเลยครับมาเจออีกนะครับหลังที่ห้าครับพี่น้องครับ ฟุกเลยครับวันนี้หมานหมานครับ ต้องมาลุ้นน้ำหวานครับอยู่เขตเดียวกันครับอยู่ไม่ห่างกันครับอยู่ จะเรียกว่ากลุ่มเดียวกันเลยก็ว่าได้ครับ <coughs> หมานครับวันนี้ครับเดี๋ยว จุดคบเป่ากันครับ ตอนแรกว่าจะไปอีกอำเภอหนึ่งสงสัยไปไม่ถึงแล้วล่ะครับ มาลุ้นน้ำหวานกันดีกว่า หลังไม่โตครับหลังไล่ๆเลี่ยกันเลยครับ อยู่จุดเดียวกันเกาะเดียวกัน เนี่ยครับโอ้น้ำหวานใช้ได้อยู่ครับ แจ๋วเลยครับหลังที่ห้าแล้วครับสำหรับเช้านี้ครับ ไปไปไป ออกครับเนี่ยครับ โอ้ยฟุกเลยวันนี้ ห้าหลังแล้วสำหรับเช้านี้ครับเนี่ยครับ ไปเดี๋ยวออกกันดีกว่าครับ หาอะไรมัดลังไว้ได้ครับเดี๋ยวผมจะผูกลังไว้ดีกว่าครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ผูกลังเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทำอย่างนี้ทุกลังครับ สี่ลังก่อนหน้านี้ผมก็ทำเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้ดูเท่านั้นเองครับ นี่ครับผมจะผูกไว้อย่างนี้ทุกลังครับ ผมจะไม่เอาลังไปนะครับผมจะผูกไว้เดี๋ยว อีกสักสิบวันหรือครึ่งเดือนเรามาดูกันใหม่ครับ รับรองครับมีน้ำหวานแน่นอนครับ อีกสี่ลังผมไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผมผูกอย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับเนี่ยลังที่ห้าแล้วครับที่ผมผูกไว้ครับ ไปครับ มันหายากครับต้องทำอย่างนี้ครับถ้าเอาลังไปเลยก็ มางวดหลังไม่มีอีกแล้วครับ ก้อนน้ำหวานผมก็วางไว้เนี่ยครับก้อนเล็กๆครับ เนี่ยแต่น้ำหวานดีนะครับไม่ใช่ไม่ดี ไปเผื่อจะมีเวลาพอไปอีก จุดนึงอีกอำเภอนึงที่ผมว่าไว้ครับ ถ้าไม่มีเวลาก็แค่นี้ครับไปเดินทางกันต่อครับไปครับ หมานจริงๆครับวันนี้พี่น้องครับมาเจอนี่รังที่หกอีกหนึ่งรังครับอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้โอ้ย ฟุกเลยครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ วันนี้สงสัยจะหมานทั้งวันนะครับสงสัยไม่ได้ไปแล้วละเขตนี้ รังที่หกอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวขอตัดกันสักครู่ครับ โอ้ตัดยากอยู่ โอ้โห อยู่ที่สูง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ออาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ได้มาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้น้ำหวานใช้ได้เลยครับแจ๋ว เอ๊ะเขตนี้น้ำหวานดีจังครับ หลังที่หกครับเช้านี้ครับ หนีบไม่ขาดซะแล้ว แม่เนี่ยครับหลังที่หกสำหรับเช้านี้ครับ ฟุกฟุกฟุกดวงดีจริงๆหมาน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  เฮงเฮงรวยๆครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรผูกใส่กิ่งไว้อีกหรือเปล่าไม่รู้นี่ครับ ดวงดีแล้วครับวันนี้ หกหลัง ไปเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับเดี๋ยวผมขอผูกรังนี้ทิ้งไว้ก่อนครับ สักครู่ครับ หลังที่แปดครับพี่น้องครับไม่ได้ถ่ายตอน ขึ้นตีครับในหลังที่แปดหลังกำลังน่ารักเลยครับก้อนน้ำหวาน ตรงๆอย่างนี้เลยครับ ขึ้นมาบนต้นมะขามเมื่อกี้นี่ครับ ขี่รถผ่านมาเจอพอดีว่าจะไปนู่นไปบ่อไปดูทางบ่อลูกรัง เจอเนี่ยครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนตี <laughs> ขึ้นไปแล้วมันขึ้นมันถ่ายยากครับเลยไม่ได้ถ่ายนี่ครับ สวยๆครับเขย่า อืม โอ้น้ำหวาน กำลังน่ารักเลยก๊อกป๊อก กลมก็ปุ๊กลุกเลยครับรังที่แปดครับวันนี้ครับวันนี้หมันหมานครับหมานจริงๆครับออกมาเช้านี้ครับ ไปเดี๋ยวไปเดินหน้ากันต่อครับ หาวนกลับบ้านไปเรื่อยๆครับไปครับ มีตัวบินเข้าออกอยู่นี่ครับมิมครับ แวบแวบตัวน้อยๆนี่ครับ เมื่อกี้ผมก็จอดรถตรงนู้นเจออยู่ตรงนู้นสองลังครับ แปดได้มา แปดลังแล้วครับเก้าสิบนะครับยังไม่ได้ตีครับอยู่ตรงรถจอด มาเจอนี่อีกแล้วครับสิบสิบเอ็ดลังครับวันนี้ เดี๋ยวต้องมาลุ้นน้ำหวานกันครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูรังนี้กันครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ต้องระวังฟืนไฟครับช่วงนี้หญ้าแห้งเยอะ โอ้วันนี้หมานครับ หลังที่เก้าโอ้อยู่นี่ครับเจอแล้ว สวยงามเลยครับ เห็นหรือเปล่าเนาะเนี่ยครับ น้ำดำอยู่เนี่ยเลยครับ ไปเดี๋ยวจัดการครับเดี๋ยวสักครู่ครับขอจุดคบเป่าใส่ก่อนครับ ปิดหลังไม่มิดเลยครับ หลังใหญ่จัด เป่าควันใส่กันเลย โอ้น้ำหวานเต็มครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ก้อนน้ำหวานแจ๋วเลยละครับเนี่ยครับ ก้อนน้ำหวานไม่ธรรมดาเลยครับเดี๋ยว ติดนู่นติดนี่ อ้าว ก้อนน้ำหวานอย่างแจ่มเลยครับพี่น้องครับเนี่ย มีต่อยมีโต้มีเถียง ไม่เมาควันกันหรือยังไงเนี่ยทำไมมีต่อยมีโต้มีเถียง อึดอื้อหือครับน้ำหวานสวยๆเลยครับ จุ๊บจุ๊บ แจ๋วเลย ไปออกกันครับ อู้หลัง สวยเลยครับน้ำหวานเต็มๆเลยครับหลังนี้ โอ้น้ำหวานปิดตาด้วยครับเนี่ยครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวออกไปดูสองรังนึงครับ อันนี้เดี๋ยว ผมจะผูกรังไว้ดีกว่าครับจะไม่เอารังไปครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่าผูกเรียบร้อยครับเนี่ยครับผมจะผูกไว้อย่างนี้ครับประมาณ สิบถึงยี่สิบ วันครับเรามาดูกันอีกทีนะครับว่า จะใส่น้ำหวานหรือไม่ครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้เอสายเคเบิล cable tie รัดนะครับผมใช้เครือเถาไม้รัดไว้ครับ น่าจะอยู่อยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูสองรังนั้นกันครับไปครับ ที่มาจอดรถอยู่ตรงนี้ครับเหลือบไปเห็น นู่นครับดำๆอยู่นู่นครับ หนึ่งรังครับอยู่ติดๆกันแล้วอยู่ฝั่งตรงนู้นอีกสองรังเมื่อกี้ก็ไปตีตรงนู้นมารังหนึ่ง จุดเนี้ยสามรังเลยครับ โอ้วันนี้หมานครับเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองรังแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปดูรังที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ <coughs> สองรังนี่อยู่สูงหน่อยครับเอายากหน่อยครับ แต่ก็จะพยายามมาจนได้ รังนี้รู้สึกว่าจะอยู่กับต้นพุทรา ขึ้นไม่ได้แล้วล่ะครับรังนี้ เนี่ยครับอยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งรังครับ รังไอ้รังที่สองครับตรงนี้รัง รังที่สองที่สามนั่นเลยครับ ไปครับเดี๋ยว ทำครบตีกันดีกว่าครับ เหนื่อยเลยครับพี่น้อง ผลงานสองรังเมื่อกี้นี่ครับ นี่รังรังบนต้นพุทราทั้งนั้นเลยครับเละหมดเลยครับน้ำหวาน นี่ครับร้อยขูดเขียนไปไปร้อยเจาะหมด เนี่ยครับผลงานครับเมื่อกี้รังนู้นครับรังแรกที่ผมตี แล้วก็มาวนมาหารถเนี่ยอยู่บนรถนี่เลยสองรังครับ ต้นข่อยกับต้นพุทราครับมันอยู่บนต้นพุทราปีนต้นข่อยขึ้นที่ตรงนั้นต้องฟันโค่นต้นเอารังเมื่อกี้นะครับ น้ำหวานฉีกขาดหมด ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าครับสิบสองรังโหลนึงพอดีครับ วันนี้ เหนื่อยเลยครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ วันนี้สิบสองลังครับหมานจริงๆครับ โหลนึงพอดีครับไป เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับขอบคุณครับ